สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าข้าวเรือนช่าง วันนี้พี่ยามก็จะมารีวิวเครื่องมือช่าง อีกชิ้นหนึ่งเป็นประแจเลื่อน Lobster หรือหลายคนบอกว่าเป็นประแจเลื่อน กุ้งมังกร เนื่องจากโลโก้ที่เขาใช้เนี่ยเป็นลักษณะกุ้งมังกร เป็นประแจเลื่อนจากญี่ปุ่น อันนี้นี่เป็นประแจเลื่อนอีกยี่ห้อหนึ่งที่แม้กระทั่งฝรั่งเอง ถ้าเกิดเขาเทียบกับของฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็ยังบอกว่า Lobster กับยี่ห้อท็อปเนี่ยเป็น สองยี่ห้อของผู้ผลิต ประแจเลื่อนเครื่องมือในญี่ปุ่นที่ เขาใช้งานแล้วรู้สึกประสิทธิภาพวางใจได้ อันนี้พี่ยามเคยไปอ่านในเว็บของ Garage Journal นะครับ ตัว Lobster เนี่ยประวัติความมาเขายาวนานมากเลย ก่อตั้งบริษัทเมื่อปี 1888 ทำคลิปหนีบผม ดังนั้นปี 1932 บริษัทก็ ผลิต ประแจเลื่อนตัวแรก ปี 1951 ได้รับมาตรฐาน JIS ปัจจุบันเนี้ย Lobster ผลิตประแจเลื่อน หลายรูปแบบมากเลย ทั้งรูปแบบธรรมดาอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ แล้วก็รูปแบบใหม่ๆที่เป็นประแจเลื่อนปากกว้าง ประแจเลื่อนด้ามบาง พูดได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตที่เชี่ยวชาญเรื่องประแจเลื่อนอย่างแท้จริงเลย เพราะเขาอยู่ในตลาดมายาวนานจริงๆครับยี่ห้อนี้ ปัจจุบันของใหม่ยังมีขายของเก่าในตลาดมือสองญี่ปุ่นก็หาไม่ยาก วันนี้พยายามเอาไม้ชมหลายขนาดเลย ตั้งแต่ 6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว เดี๋ยวเรามาชมขนาด 6 นิ้วตัวนี้กันก่อน 6 นิ้วเหลือ 150 มิล ถ้าเราพลิกดูอีกข้างหนึ่งจะเป็นเลข 6 6 นิ้ว อันนี้เป็นโครมวาเนเดียม ประทับตา Japan มี ตามาตรฐาน JIS เครื่องหมายการค้า กุ้งมังกร ตัวหนังสือ Lobster การชุบผิวของเขาเนี่ย ชุบผิวมาค่อนข้างจะละเอียด ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าการ ออกแบบผลิตภัณฑ์ การทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาทำในโรงงานก็เอง ควบคุมคุณภาพเองทุกขั้นตอน เขาเน้นที่ความสวยงาม ของการออกแบบการชุบผิว อันนี้เพื่อนๆคงจะเห็นนะว่าของเขา ดูสวยงามจริง เวลาใช้งานเนี่ยตัวหนอนเนี่ยโหลื่นเลย อันนี้จะเป็นรุ่นธรรมดาคือใช้โครมวาเนเดียม เดี๋ยวเรามาเทียบกับอีกตัวหนึ่งโครมโมลิบดีนัม steel โครมวาเนเดียมกับโครมโมลิบดีนัมแตกต่างกันก็คือความแข็งแรงของโลหะ เวลาที่เราเห็นเครื่องมือช่างที่ใช้โครมโมลิบดีนัมถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ยก็ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าโครมโมลิบดีนัมเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากกว่า ออกแบบสำหรับพวก heavy duty งานหนัก แต่โดยรูปทรงลักษณะ ต่างๆก็จะเหมือนกันเลย ขนาดเหมือนกัน pattern เดียวกันทุกอย่าง แตกต่างกันที่ โลหะเท่านั้นเอง นี่นะครับ ดูเหมือนกันทุกอย่าง ตัวหนอนลื่น ความแข็งแรงของปากประแจนะครับให้ตัว นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูขนาดที่ใหญ่กว่านั้นอันนี้ขนาด10 นิ้วครับ10 นิ้วหรือ 250 มิล Lobster Made in Japan อันนี้ เหมือนกันครับเป็นโครมโมลิบดีนัมมีมาตรฐาน JIS pattern รูปทรง ทุกขนาดรูปทรงเดียวกันหมดเลย ดู pattern ของตัวปากเวลาที่เราขยายขึ้นมาปากก็จะเป็นทรงแบบนี้แต่ละลายก็ผลิตออกมาแตกต่างกันนิดหน่อยบางลายก็มีมุมล่างเยอะบางลายก็มุมบนแหลมมุมบนป้านอะไรเงี้ย สุดท้ายเวลาเราใช้งานจริงก็จับหัวน็อตก็จับบนล่างแล้วก็ตัวนี้ก็ประคองเวลาเราขันก็ขันลงแค่นั้นเอง ตัวใหญ่หน่อยนึงเบอร์12 300 มิล กุ้งมังกร มี โลโก้ JIS โครมวาเนเดียมญี่ปุ่น โครงสร้างเหมือนกันครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้พิเศษด้ามเขียวที่เราเห็นเป็นด้ามเขียวนี่คือด้ามที่เป็นฉนวนเองกรณีที่เราไปใช้งานกับไฟฟ้า ก็ต้องระวังเราจะไปใช้ตัวด้ามธรรมดามันก็อาจจะอันตรายก็จะเลือกเป็นด้ามฉนวนมา แต่โดย รูปทรงเหมือนกับ ที่เป็นด้ามเปลือย ขนาด 8 นิ้ว 200 มิลนี่มี ยี่ห้อแปะมา Lobster ญี่ปุ่น Forged Alloy Steel ตามที่พี่ยามเคยใช้มา Lobster ก็เป็นประแจเลื่อนอีกยี่ห้อที่น่าใช้นะราคาไม่แรง หาตลาดมือหนึ่งก็มีขายมือสองก็หาไม่ยากเนื่องจากว่าบริษัทนี้ผลิตประแจเลื่อนมาเยอะเหลือเกิน ทำให้ ของออกมามือสองมีเพียบเลย ถ้าใครอยากได้ประแจเลื่อนที่ราคาไม่แรงคุณภาพดีพยายามแนะนำเลย Lobster กุ้งมังกรของญี่ปุ่นไม่ผิดหวังครับ คุณภาพชิ้นงานความประณีต ประสิทธิภาพในการทำงานโอ้นี่พูดไปพูดมาเหมือนโฆษณาขายของเขาเลยก็ถือโอกาสแนะนำกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับช่างหรือว่างาน ประจำบ้านงานอดิเรก หาปัจจัยเลื่อนสักตัวหนึ่งมีโอกาส ก็ลองครับ Lobster จากญี่ปุ่น คลิปนี้ก็จบสำหรับการแนะนำเครื่องมือช่าง เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ